ถ้านับประเทศที่เศรษฐกิจพัฒนาแล้วสหรัฐ การลงทุนในไทยเรายังโอเคอยู่แต่
อืม
Q3 ลดลงมาเล็กน้อยที่ 2.7 แล้วหลายนักวิเคราะห์มองว่าตรงนี้คุณนิชนันมีโอกาสลดลงนิดนึง เพราะว่าหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์มาในไตรมาสนี้มีโอกาสที่เขาจะชะลอไว้ก่อน แล้วรอดูว่านโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์จะว่าอย่างไร ส่วนจีนยังลงทุนในไทยต่อเนื่อง แต่ก็ยังอยู่ในขาที่ชะลอตัวลงจากทั้งปีของปี 2566 ที่ลงทุนกับเราเนี่ยบวก 5.2% Q1 ยังบวก 5.3 ครับ และ Q2 บวก 4.7 Q3 ของเราคือบวก 4.6 ดังนั้น
อืม
ก็มีแนวโน้มที่เม็ดเงินจากสหรัฐและจีนมีโอกาสที่จะอยู่ในช่วง ขาลงที่จะมาลงทุนกับเรา ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา สภาพัฒน์ก็มีการแถลง GDP นะครับก็มีการระบุออกมาครับว่าไตรมาสที่ 3 ของปีนี้เติบโตได้ที่ 3% ก็ใกล้เคียงกับที่คาดการไว้นะครับส่วนในไตรมาสแรกกับไตรมาสที่2เนี่ยถือว่าโตน้อยกว่านี้ ดังนั้นจึงเป็นตัวเลขที่หลายๆฝ่ายมองว่าน่าพอใจ และในขณะเดียวกันหากเจาะลงไปในรายละเอียดเราก็จะเห็นนะครับว่าหลายภาคส่วนของ GDP ที่เอามาประกอบกันเนี่ย
อืม
บวกเกือบหมดเลยเดี๋ยวเราเจาะให้ดูนะครับเราเอาเอกสารที่แถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้ของสภาพัฒน์มาให้คุณผู้ชมได้ดูเลยครับ
ค่ะ อ่ะ
ดูกันหน่อยเจาะไปราย segment เลยนะครับการบริโภคภาคเอกชนก็บวกมา 3.4% การอุปโภคภาครัฐบาลก็บวกมา
อืม
6.3% ตัวแดงตัวเดียวจะอยู่ใน
ค่ะ
segment ของการลงทุนครับแต่ไม่ใช่ในภาพรวมเพราะการลงทุนภาพรวมบวกมา 5.2% กลายเป็นการลงทุนของเอกชน
อืม
ลบ 2.5% ในขณะที่การลงทุนภาครัฐบวก
อืม
25.9% ไม่รู้เป็นเพราะอะไรน่าจะเป็นเพราะฐานต่ำหรือเปล่าแต่อาจจะเป็นโครงการลงทุนต่างๆที่กำลังมาในช่วงนี้ด้วย
ด้วย ก็คืองบก่อนหน้านั้นล่าช้าไงพองบออกก็จากฐานต่ำที่มันล่าช้ามามันก็บวกขึ้นมานั่นแหละ
ใช่เพราะนี่คือไตรมาส 3 ก็เป็นถ้าเทียบกับไตรมาสสุดท้ายของปีที่ไตรมาสที่
จริงๆมีรายละเอียดหมดเลยนะว่าแต่ละตัวอะไรยังไงเนี่ยนะคะบวกมาจากอะไรส่งออกสินค้ารายงานกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็เป็นบวกนะเราเป็นบวกต่อเนื่องกันมาแล้วบวก
3 ปีที่แล้วนะ
8.3 ในขณะที่ปริมาณการส่งออกภาคบริการบ้างบริการเราก็บวกค่ะ
20 นี่ก็มาจากภาคการท่องเที่ยว
21.9 ก็ ท่องเที่ยว ใช่นะคะสาขาอุตสาหกรรมบวก 0.1 ค่ะสาขาที่พักแรมบริการด้านอาหารก็ล้อกันไปนะคะกับการส่งออกบริการตรงนี้เนี่ยเฉพาะพักแรมกับร้านอาหารบวก
ใช่
8.4
ด้านการค้าบวก
3.5
3.5 ขนส่งนี่บวกถึง 9 ก่อสร้างนี่บวกไป 15.5 แต่แหมว่าไม่ได้ปีที่แล้วสาขาก่อสร้างฐานต่ำมาก
เหมือนกัน
นะครับสาขาการเงินบวก 1.8 และภาคการเกษตรยังคงติดลบอยู่ที่ 0.5 ซึ่ง ตรงนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวล และก็เป็นเรื่องที่เมื่อรัฐบาลเดินทางไปที่เอเปกก็มีการพูดถึงสินค้าเกษตรไทยด้วยเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับเอาล่ะมาดูเรื่องของ
ค่ะ
GDP มองเป็นรายไตรมาสแล้วทั้งปีกันบ้างนะครับ
อืม
ปี 65 นะจำได้ไหมโต 2.5 ปี 66 ทั้งปีโต 1.9 ปีที่แล้วส่วนปี 67 เนี่ย Q1 เราโต 1.6% Q2 เราโต 2.2% และ Q3 เราโต 3.0% ดูจากตัวเลขตรงนี้เอาย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 65 เลยนะนี่ถือเป็นไตรมาสที่เติบโตที่สุดเลยนะ ถ้าตั้งแต่ปี 65 มาจนถึงปี 67 2-3 ปีมาเนี้ยนะครับและทำให้ 9 เดือนแรกของปีนี้ GDP เราเฉลี่ยอยู่ที่ 2.3% หมายความว่ารัฐบาลตั้งเป้าไว้อยู่ที่3 ถึง 2-3% มีโอกาสเป็นไปได้นะครับอยู่ในกรอบทั้งปีนะฮะ
ทั้งปี ทีนี้มาดูการวิเคราะห์นะคะด้านการใช้จ่ายเนี่ยค่ะจากตัวเลขที่สรุปรวมมาเป็น
เอาล่ะ
GDP แบบนี้การลงทุนภาครัฐขยายตัวอย่างที่บอกไปนะคะอันนี้ถือเป็นการขยายตัวครั้งแรกในรอบ6ไตรมาสนะการส่งออกสินค้าบริการการอุปโภคบริโภคภาครัฐตรงนี้ขยายตัวในเกณฑ์สูงด้วยนะคะการอุปโภคบริโภคภาคเอกชนตรงนี้ชะลอตัวในขณะที่การลงทุนภาคเอกชนก็ลดลงสะท้อนว่าเอกชน
ครับ อ่อนแอ เหมือนที่สภาอุดพูดเมื่อกี้ไงคุณเกรียงไกรพูดเมื่อสักครู่นี้ว่า
อ่อนแอ ใช่ ปิดไปเยอะแล้ว
ต้องการเงินทุนด่วนเพราะว่าการลงทุนเอกชนน้อยมากส่วนด้านการผลิตล่ะด้านการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมสาขาที่พักแรมและบริการด้านอาหารสาขาการขายส่งและการขายปลีกและสาขาการขนส่งขยายตัวต่อเนื่องส่วนก่อสร้างกลับมาขยายตัวครั้งแรกในรอบ4ไตรมาสขณะที่เกษตรกรรมก็ยังลดลงอย่างต่อเนื่อง นะครับทีนี้แยกย่อยกันเป็นรายไตรมาสเทียบ Q on Q กันหน่อยไตรมาส 2 กับไตรมาส
ค่ะ
3 ของปีนี้ว่าในแต่ละภาคในแต่ละสาขามีการปรับตัวอย่างมีนัยสำคัญอย่างไร
เทียบ year on year นะคะอุปโภคบริโภคเอกชนอย่างที่บอกมันหดตัวนะคะก็ drop ลงมาจาก 4.9 ไตรมาสที่แล้วมาเหลือ 3.4 นะคะในไตรมาสนี้อุปโภคภาครัฐตรงนี้
งบไงงบออกไง
กระเตื้องขึ้นมาเลยนะคะจาก
ใช่
0.3 มาเป็น 6.3 ด้านการลงทุนก็เช่นเดียวกันนะคะคือถ้าเทียบเนี่ยในอย่างที่บอกว่าฐานต่ำไตรมาส 2 เนี่ยลบไปหดตัวไป 6.1% เพราะฉะนั้นมาไตรมาส 3 งบประมาณขับเคลื่อนแล้วนะคะอยู่ที่ 5.2
ซึ่งทำให้การลงทุนภาครัฐนั่นนะโอ้โหจาก-4ในไตรมาสที่แล้วนะไตรมาสที่3บวกมา 25.9 ตัวเลขกระโดดขึ้นมาเกือบ 30จุดเลยนะฮะ
ใช่ แต่จริงๆจะเห็นว่าภาคเอกชนเนี่ยก็คือดีขึ้นนะคือติดลบน้อยลง
ติดลบน้อยลง
แต่ว่ามันก็ยังติดลบอยู่ยังอ่อนแออยู่
คือภาครัฐเมื่องบออกเนี่ยมันก็กว่าจะชิ่งไปหาเอกชนก็อาจจะใช้เวลาเดี๋ยวรอดูไตรมาส
ส่งผลบางอย่าง ใช่
4ว่าภาคเอกชนอาจจะกระเตื้องขึ้น การส่งออกบ้างล่ะ
ค่ะ
จาก 4.7 เป็น
ส่งออกดี
10.5 ด้านสินค้าจาก 1.9 เป็น 8.3 บริการจาก 19 เป็น 21 โอ้โห
บวกหมด
ขึ้นหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านการผลิตที่ฟื้นตัวก่อสร้างจาก-5นี่เป็น 15 ก็น่าจะนู่นเลยลบลงทุนภาครัฐมาแล้วนะครับสาขาการผลิตที่ขยายตัวเร่งขึ้นกับขนส่งจาก 8 เป็น 9 ขายส่งขายปลีกจาก 3 เป็น 3.5 ที่พักแรมจาก 7 เป็น 8 การผลิตมีขยายตัวแหละแต่ว่าขยายตัวชะลอลงขยายตัวด้านสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยจาก 0.3 เป็น 0.1 นะครับแล้วก็ เหมืองแร่เหมืองหินนะครับ12 เป็น 11 นะครับสาขาไฟฟ้าแล้วก็ก๊าซจาก 5 เป็น 3 คือขยายตัวแต่ขยายตัวชะลอลงมีสาขาการผลิตที่ลดลงคือสาขาเกษตรกรรมเอาละนี่คือตัวเลข ย้อน 2 ไตรมาสไปดูกันหน่อยว่าเศรษฐกิจคู่ค้าของเราใครเป็นคนที่ลงทุนกับเรามากที่สุดเพราะว่าการลงทุนภาคเอกชนสัมพันธ์กันพอสมควรกับการลงทุนจากต่างชาติที่เข้ามา
ค่ะ ใช่
ดังนั้นเรามาดูกันหน่อยว่าในปัจจุบันที่มีสถานการณ์ในระดับโลกทั้งความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์
อืม
แล้วก็สงครามการค้าที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ สาบานตนเข้าเป็นประธานาธิบดีในปีหน้า
อืม
รวมถึงจีนที่เมื่อกี้เราคุยกันไปว่าเขามีปัญหา เรามาดูว่าแล้วเม็ดเงินมาจากไหน สังเกตว่า ถ้านับประเทศที่เศรษฐกิจพัฒนาแล้วสหรัฐ การลงทุนในไทยเรายังโอเคอยู่แต่
อืม
Q3 ลดลงมาเล็กน้อยที่ 2.7 แล้วหลายนักวิเคราะห์มองว่าตรงนี้คุณนิชนันมีโอกาสลดลงนิดนึงเพราะว่าหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์มาในไตรมาสนี้มีโอกาสที่เขาจะชะลอไว้ก่อนแล้วรอดูว่านโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์จะว่าอย่างไร ส่วนจีนยังลงทุนในไทยต่อเนื่องแต่ก็ยังอยู่ในขาที่ชะลอตัวลงจากทั้งปีของปี 2566 ที่ลงทุนกับเราเนี่ยบวก 5.2% Q1 ยังบวก 5.3 ครับและ Q2 บวก 4.7 Q3 ของเราคือบวก 4.6 ดังนั้น
อืม
ก็มีแนวโน้มที่เม็ดเงินจากสหรัฐและจีนมีโอกาสที่จะอยู่ในช่วง ขาลงที่จะมาลงทุนกับเราครับ
อืม
นี่เป็นวิเคราะห์จากทางด้านตัวเลขจากสภาพัฒน์แล้วเราก็นำมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดู ส่วนแนวโน้มล่ะแนวโน้มแน่นอนเมื่อแถลง GDP สิ่งที่จะต้องคาดการณ์ก็คือไตรมาสต่อไปหรือรวมทั้งปี ซึ่งประมาณการของ GDP ไตรมาส ในช่วงวันที่ 19 สิงหาคมก่อนหน้านี้ สภาพัฒน์ประมาณการไว้เนี่ย 2.3 ถึง 2.8% สำหรับ GDP ตลอดทั้งปี ส่วนณวันนี้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น 2.6 นะครับส่วนปี 2568 คาดการณ์ว่า GDP เราจะโตในกรอบที่ 2.3 ถึง 3.3% นะฮะส่วนภาคที่มีปัญหาอย่างภาคการลงทุนเอกชนคือทางด้านของสภาพัฒน์มองว่า ปีนี้การลงทุนภาคเอกชนน่าจะกลับมาติดลบอยู่ที่ 0.5 แล้วก็ปีหน้าภาคการลงทุนภาคเอกชนน่าจะกลับมาที่
อืม
2.8% เอาละนะครับนี่ก็เป็นภาพรวม ส่วนปัจจัยสนับสนุนแล้วกันคุณผู้ชมครับเมื่อมีการวิเคราะห์เศรษฐกิจ GDP ต่างๆทางด้านสภาพัฒน์เขาก็จะมีการรวบรวมทั้งปัจจัยสนับสนุนและปัจจัยเสี่ยง
ที่มีความท้าทาย
ปัจจัยสนับสนุนล่ะ
อันดับแรกเลยนะคะการเพิ่มขึ้นจากรายจ่ายภาครัฐนี่แหละค่ะ ก็ ตรงนี้สอดคล้องนะคะกับการเพิ่มขึ้นของกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณแล้วก็รายจ่ายเหลื่อมปีด้วยนะคะที่มันล่าช้ามาตั้งแต่ 67 ตอนนี้ก็มาอยู่ที่
ครับ
68 ก็ต้องเร่งเบิกจ่ายกันนะคะก็ทำให้ตัวเลขบวกขึ้นมาประการที่2ค่ะก็คือการขยายตัวของอุปสงค์ภาคเอกชนในประเทศเองตรงนี้มีแนวโน้มนะคะในการปรับตัวที่ว่าจะดีขึ้นจากการลงทุนภาคเอกชนแล้วก็การขยายตัวต่อเนื่องของการอุปโภคบริโภคภาคเอกชนตรงนี้ขยายขึ้นมาได้ ยังมีเรื่องการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยว
อืม
อันนี้มันต่อเนื่องขึ้นมาก็เพิ่มขึ้นนะคะดูจากตัวเลขนักท่องเที่ยวก็จะได้เห็น
ใช่ ครับ
จำนวนนักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้น
ใช่
รายได้จากนักท่องเที่ยวก็มีแนวโน้มสูงขึ้นจนใกล้ๆจะกลับเข้าสู่ระดับปกติแล้วนะคะประกอบกับใช่แนวโน้มการขยายตัวแบบต่อเนื่องของนักท่องเที่ยวในไทยเองด้วยนะ
ก่อนโควิด ใช่ไทยเที่ยวไทย
คนไทยที่ไปเที่ยวด้วยนะ
แล้วก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของการส่งออกด้วยที่สอดคล้องกับสถานการณ์โลกที่การค้าการขายกลับมาปรับตัวได้ดีขึ้นแต่เดี๋ยวจะมีความผันผวนในปีหน้านะฮะเอาละเรามีปัจจัยและข้อจำกัดและความเสี่ยงของปี 68 ด้วยนะครับที่มองไปถึงปีหน้าเลยทางด้านของสภาพัฒน์ยังมองแบบนี้ครับว่าความเสี่ยงจากแนวโน้มการขยายตัวต่ำกว่าที่คาดของเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลกท่ามกลางความผันผวนของเศรษฐกิจและการเงินโลกนี่ไงนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ต้องดูว่ามีความยืดเยื้อของสถานการณ์
ใช่
ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ไหมมีการเปลี่ยนแปลงการดำเนินนโยบายธนาคารกลางสำคัญของโลกอีกไหม เศรษฐกิจจีนเป็นอย่างไร
อันนี้ต้องประเมินทั้งหมดเลยนะ
ครับ ใช่
อันดับต่อมาค่ะก็คือหนี้นี่แหละ
ใช่
หนี้ครัวเรือนหนี้ธุรกิจตอนนี้ยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะภายใต้มาตรฐานสินเชื่อที่เข้มงวดมากขึ้น
ใช่ครับ
คือต้องบอกว่ามาตรการที่ทางแบงก์ชาติออกมาเนี่ยการให้กู้อย่าง ต้องบอก responsible lending ตรงนี้เนี่ยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยคำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้แต่ก็ทำให้ลูกหนี้กู้ยากขึ้นด้วยเหมือนกันคือต้องคำนึงถึงมันก็เลยทำให้การปล่อยสินเชื่อเนี่ยมีความเข้มงวด
ครับ
ตรงนี้นะคะคุณภาพสินเชื่อเองก็มีการปรับตัวลดลงส่งผลให้สถาบันการเงินก็ยิ่งระมัดระวังมากขึ้น
ใช่
ในการให้สินเชื่อนะคะก็หวังว่าสิ่งที่กกร.ไปคุยกับแบงก์ชาติ
เออ
จะส่งผลอะไรหรือเปล่ากับมาตรการในส่วนนี้นะคะก็จะเห็นได้จากมูลค่าสินเชื่อลดลงปริมาณการปล่อยสินเชื่อลดลงแบบนี้เป็นต้นอันนี้ยังเป็นข้อจำกัดและปัจจัยเสี่ยงข้อที่2
ใช่แล้วก็มีความผันผวนในภาคการเกษตรทั้งผลผลิตและราคาสินค้าเกษตรที่สำคัญเพราะว่ามีแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของผลผลิตภายใต้สภาพอากาศที่เอื้ออำนวยมากขึ้นจะสร้างแรงกดดันให้สินค้าเกษตรลดลงอันนี้หมายถึงในระดับโลกนะ
ใช่
ท่ามกลางสถานการณ์ผลผลิตข้าวออกผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลกที่เริ่มปรับตัวเข้าสู่ภาวะปกติก่อนหน้านี้ก็ภาวะการส่งออกข้าวที่เป็นคู่แข่งเราก็ไม่ได้มีเยอะมากในเรื่องของสภาวะภูมิอากาศแต่ตอนนี้กำลังจะกลับมาปกติเราก็ต้องรอดูว่าเราจะส่งออกสินค้าเกษตรไปแข่งกับคู่แข่งเราได้มากแค่ไหน
คือปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็ต้องเร่งแก้ปัญหาอุดรูรั่วในขณะที่ปัจจัยหนุนถ้าดูดีๆนะคุณพงษ์ปนศ ยังเป็นปัจจัยเดิมๆ
ใช่
คือเงินที่มาจากวิธีการเดิมๆเรายังไม่มี New S Curve ใหม่ๆหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่เป็นปัจจัยหลักในการดึงดูดเม็ดเงินซึ่งตอนนี้
อืม
รัฐบาลพยายามเร่งอยู่เอกชนก็เร่งอยู่ควบคู่กันไปแต่มันจะสำเร็จเป็นรูปธรรมและเป็นแหล่งเงินใหม่ของประเทศได้เมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะคะ
ใช่นะครับ ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาอ่ะ แนวทางล่ะคะ ในเมื่อประเมินสถานการณ์ทั้งปัจจัยหนุนปัจจัยเสี่ยงแบบนี้แล้วสภาพัฒน์แนะนำอะไรในปี 68บ้าง
คือบอกว่าให้ขับเคลื่อนภาคการส่งออกให้ขยายตัวและการเตรียมความพร้อมรับมือผลกระทบมาตรการกีดกันทางการค้าเนี่ยจีนกับสหรัฐนะครับการปกป้องภาคการผลิตจากการทุ่มตลาดและนโยบายการค้าที่ไม่เป็นธรรมเรื่องของสินค้าทะลักเข้าไทยข้อที่ 3คือการขับเคลื่อนการลงทุนภาคเอกชนแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ขยายตัวส่วนข้อที่4คือการดูแลเกษตรกรและสนับสนุนการปรับตัวในการผลิตภาคการเกษตรสาขานี้ติดลบไง
อืม
ส่วนข้อที่5คือการให้ความช่วยเหลือ SME ที่ประสบปัญหาสภาพคล่องและแก้ไขปัญหาหนี้สินสังเกตได้ว่าปัญหานี้คุยกันมาตั้งแต่เบรกแรกมาจนถึงเบรกนี้
ยังอยู่
มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่า เมื่อกี้เรามองกันไปจนถึงแนวโน้มปีหน้ากลับมาดูที่ไตรมาส 3 ที่เรายืนอยู่ณตรงนี้ณวันนี้ก็ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนถือเป็นกลางไตรมาส 3 พอดิบพอดีแล้วเหลือเวลาอีกเดือนนิดๆที่จะปิดไตรมาสนี้และอยู่ในช่วงของการท่องเที่ยวรัฐบาลบอกว่ายังไงก็ยังคงต้องกระตุ้นดังนั้นในวันพรุ่งนี้ครับ19 พฤศจิกายนจะมีการประชุมนัดแรก ที่เป็นบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นบอร์ดที่แปลงร่างมาจากดิจิทัลวอลเล็ต แปลงมาเป็นบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจแปลงมาได้สักพักตั้งแต่นายกอิงเข้ามารับตำแหน่งจนถึงตอนนี้นี่คือประชุมนัดแรก
ใช่เราจับตาดูแล้วก็เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมานัดแรกคุยอะไรเลยอยากจะรู้
มีหลายเรื่องต้องคุยเลยทีเดียวเชียว
อืม
นายกเป็นประธานอันนี้เป็นการสัมภาษณ์ของคุณพิชัยเมื่อวานนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและก่อนหน้านี้ก็หลังจากนั้นคุณพิชัยก็ออกมาเปิดเผยเพิ่มอีก
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้เอาสัปดาห์ที่แล้วให้ดูก่อนว่าเขาคุยอะไรเขาเตรียมจะคุยอะไรกัน
กระตุ้นเศรษฐกิจให้โตเกิน 3% ต่อปี จะถึงไหมดูจากไตรมาส
มาโต้หลัก
3จะเกิน 3ไหม
มีโอกาส แล้วไตรมาส 3นี่3มาแล้วนะ
อันนี้หลายคนรอดิจิทัลเงินดิจิทัลเฟส 2
ใช่
จะมาหรือเปล่าแต่คุณวิชัยเคยบอกว่าถ้าเศรษฐกิจดีตรงนี้อาจจะยังไม่ต้องแจก
คือ ใช่คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่านอดีตนายกทักษิณไปขึ้นพูดเอาไว้ไงว่าคนสูงอายุเตรียมตัวนะและเป็นวันใกล้ๆกับคุณพิชัยพูดพอดีแต่ถ้าเศรษฐกิจดีก็อาจจะยังไม่แจกแต่ล่าสุดมีเปลี่ยนอีกเดี๋ยวเปิดให้ดูหน้าถัดไป
ดิฉันแอบได้ยินเสียงคนอายุเกิน50เนี่ยรอ
เฮแล้วนะ
ตั้งหน้าตั้งตารออยู่นะมันมีเสียงแว่วๆนะข่าวลือๆเมื่อสักครู่นี้
ใช่ นี่นี่เลยนี่เลยเอานี่เลยล่าสุดนี่เลยคือรายงานข่าวจากกระทรวงการคลังนะครับบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแผนกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะไปเสนอบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆไม่ใช่มีแค่คลังนะครับแต่เด่นๆคนรอเรื่องนี้แหละคือเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กลุ่มผู้สูงอายุ
อันนี้ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
แจกเงินสด 10,000 บาทกลุ่มอายุ 50-60 ปี
อืม
เอาเป็นคนกลุ่มแรกที่จะได้เนี่ยคือคนที่จะลงทะเบียนไปแล้วทางแอปทางรัฐ
ช่วงนั้นแหละที่เปิดลงทะเบียนกันนั่นน่ะ
ใครลงทะเบียนไว้แล้วและอายุเข้าเกณฑ์เอาไป 10,000 บาท
อืม
คาดปลายปี 67 หรือต้นปี 68 น่าจะได้แจกเงินเร็วสุดปลายปีนี้
อืม
นั่นหมายความว่าธันวาคมนี้อาจจะเป็นของขวัญปีใหม่
อืม
ให้ประชาชนหรือไม่อย่างไร กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวรอก่อนเอากลุ่มที่ลงทะเบียนก่อน ส่วนงบตรงนี้บอกไม่ต้องห่วงมีไว้ 180,000 ล้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเคาะแล้วนะครับพรุ่งนี้เขาจะคุยกันเรื่องนี้แหละแต่กระทรวงการคลังเสนอแนวทางเข้าไปเป็นเอกสารตั้งปึ้ง เงื่อนไขแบบนี้โอเคไหมครับ
คือได้เข้าหน้าตาแบบนี้แต่จะได้ออกหรือเปล่า
นั่นนะสิ
อีกเรื่อง
ออกมาแหละแต่ออกมาแบบไหน
อีกเรื่องนะคะ
<laughs> เอาละแล้วก็คุยกันถึงภาพรวมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่หลากหลายกระทรวงนำเข้ามานำเสนอกับท่านนายกรัฐมนตรี แต่เป้าหมายหมุดหมายคือ Q4 มีการคาดการณ์มาจากหน่วยงานรัฐด้วยกันบอกว่า น่าจะทำให้เศรษฐกิจตรงนี้ถ้ามีการกระตุ้นทั้งหมดนะอาจจะโตได้ถึง 4.3 ถึง 4.4% ทำให้ทั้งปีโต 3-4% เลยทีเดียว
โอ้ไตรมาส 4จะไป 4 จุดกว่า
นั่นน่ะสิ
โอ้
ไม่รู้ละ
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
เอาละนะครับเมื่อวันพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันต่อไปเพราะว่า ทางด้านของ GDP ไตรมาส 3 ก็มาแล้วพรุ่งนี้น่าจะมีตัวเลขที่คุยกันอย่างครบถ้วนแล้วก็เมามันกันเลยทีเดียวแล้วก็มาลุ้นว่าเดี๋ยวเดือนหน้าใครจะได้รับเงินอะไรอย่างไรแล้วมีของขวัญปีใหม่อะไรบ้างค่าแรงก็ยังคาราคาซังอยู่นะ
ดิฉันเนี่ยลุ้นเรื่องจะมีไหม แบบ Easy e-receipt คล้ายๆชอบดีมีคืน
ลดหย่อนภาษี
เนี่ยสื่อก็จับตาดูอยู่นะจะออกมาไหมในช่วงส่งท้ายปลายปีนะคะ
ใช่ หลายคนรอ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องสำคัญคือการขับเคลื่อนการลงทุนในเมื่อเม็ดเงินการลงทุนภายในประเทศมันชะลอตัวมันก็ต้องพึ่งเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศต่างชาติเข้ามาลงทุนสิ่งที่เราได้คืออะไรก็มีเรื่องของ local content supply chain ของการผลิตหรืออุตสาหกรรมนั้นๆก็จะได้รับส่วนด้วยและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการจ้างงาน เขาจะจ้างบุคลากรคุณภาพเราก็ต้องผลิตบุคลากรคุณภาพไปป้อนเขาเอาละการประชุม APEC ที่ผ่านมาที่นายกรัฐมนตรีไปลิมาเปรูมา ไปคุยกับใครมาบ้างสรุปให้ฟังนะครับ
ค่ะ
นี่อันแรกสุดหารือกับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC ABAC Dialogue with APEC นะครับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจคือ ABAC โอเค
ไปชวนผู้นำธุรกิจมาลงทุนในไทยนี่แหละค่ะแล้วก็เน้นไปในเรื่องของอุตสาหกรรม AI Semiconductor Data Center นะคะมีการไปหารือกับทาง TikTok ด้วยนะ
ใช่
Microsoft ด้วยนะ Google ด้วยนะที่เคยแบบว่า
แจ้งมาแล้ว
แจ้งมาแล้วว่าสนใจก็ไปคุยอีกนะคะเพิ่มเติม
คือหลังจากที่ประชุมเสร็จก็เดินไปจับมือแล้วก็ไปคุยกันต่อนั่นแหละฮะแล้วก็มีหารือแบบทวิภาคีด้วยนะกับคุณดินาเอซิเลียโบลัวเตนะครับเซการาเป็นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเปรู ไปคุยว่าอะไร ไปคุยไปจับมือแล้วบอกว่าไทยเราพร้อมนะครับนะคะที่จะเจรจา FTA ไทยเปรูแล้วก็นายกบอกว่าได้ยินมาว่าท่าเรือแห่งใหม่ของเปรูที่ชื่อว่าชางไคเนี่ยกำลังเพิ่งก่อสร้างเสร็จและกำลังจะเปิดใช้บริการ น่าจะเป็นโอกาสในการเพิ่มสินค้าเกษตรไทยนี่ท่านนายกไปเน้นสินค้าเกษตรเห็นไหมเพราะท่านน่าจะเห็นตัวเลขแล้วแหละ แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับแลนบริดจ์เราได้ด้วยเอาล่ะมีการหารือทวิภาคีกับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนด้วย ไทยจีนคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ก่อนนะครับในการหารือครั้งนี้ แล้วจีนมีการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วไปประดิษฐานมาประดิษฐานที่ไทยในวันที่4ธันวาคมส่วนจีนจะมอบหมีแพนด้ามาให้ไทยด้วย
ที่ว่าจะมาใหม่
แล้วก็เชิญชวนนายกสีจิ้นผิงบอกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่ามาลงทุนในไทยได้ และทางด้านจีนบอกว่ายืนยันจะสนับสนุนไทยใน BRICS
ค่ะ
ส่วนงานเลี้ยงอาหารค่ำก็ได้มีการแมทชิ่งกันนะครับแล้วก็เชิญชวนภาคเอกชนมาลงทุนในไทยทีนี้ข่าวที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือ เรื่องของยังไม่ถึงนะฮะเดี๋ยว Walmart Google เดี๋ยวเราว่ากันต่อ แต่มีอีกหนึ่งการประชุมก็คือ US APEC Business Coalition ก็มี National Center ของ APEC เข้าร่วมการประชุมมีหอการค้าสหรัฐเข้าร่วมประชุมมีสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนเข้าร่วมประชุมไทยเราไปพูดแบบนี้
ไปเสนอสิทธิพิเศษเลยนะในการที่จะมาลงทุนในไทยในการจะมาท่องเที่ยวในไทยต่างๆนะคะมีการยกเว้นวีซ่าแล้วก็วีซ่าพำนักระยะยาวกับนักธุรกิจนะ
ถ้าเธอจะมาฉันให้
เสนอความเป็นศูนย์กลางเกี่ยวกับด้านเกษตรด้วยโดยเราจะเป็นเกษตรอัจฉริยะนะคะรวมไปถึงด้านเศรษฐกิจดิจิทัลการเปลี่ยนผ่านเกี่ยวกับพลังงานสะอาดด้วยสนับสนุนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็พลังงานสะอาดค่ะรวมไปถึงการส่งเสริมการค้าเสรีหรือว่า FTA นั่นแหละภายใต้กรอบของ OECD ก็ไปหารือกันในเรื่องนี้
คือ ไปคุยกับสหรัฐก็เอากรอบ OECD ไปคุยแล้วบอกเอา FTA มาคุยกันใต้กรอบนี้ได้เลยยินดี
คุยกับจีนจีนสนับสนุนบริก
ใช่
พอคุยกับสหรัฐก็ต้องเป็น OECD
คือไปถึง APEC ก็ได้คุย2ฝั่งเลยทีเดียวนะครับ
คือก็ถูกนะเราควรจะได้อยู่ภายใต้วงที่เป็นวงความร่วมมือทางเศรษฐกิจหลายๆวงแล้วเราก็วาง status เราให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะ
เอาละการลงทุนของสหรัฐในไทยกันมาดูตัวเลขกันหน่อยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีถึง 2,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะบวกมา 70% เลยนะถ้าเทียบกับปี
ค่ะ
65 นะเพราะอันนี้สถิติปี 66 สหรัฐก็มีความร่วมมือกับไทยอยู่ตอนนี้ท่านวัดเป็นมูลค่าเนี่ยท่านนายกเปิดเผยออกมาบอกว่ามีถึง 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับกว่า 500,000 ล้านบาทและมีการจ้างงานเกี่ยวกับบริษัทข้ามชาติสหรัฐอยู่ในไทยมากกว่า 70,000 ตำแหน่งเลยทีเดียวซึ่งถ้ามาเพิ่มได้ก็ดี ส่วน2ดีลใหญ่ที่ได้เกริ่นเอาไว้ก็คือ Walmart และ Google เรื่องนี้คุณพิชัยนริพพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นผู้ที่เดินทางไปด้วย และไปหารือกับแอนเดรียอัลไบรท์เป็นรองประธานฝ่ายบริหารฝ่ายจัดหาสินค้าของ Walmart ไปคุยกับ Walmart ครับคือต้องการเอาสินค้าไทยไปวางที่นั่น
อืม
ขอเอาสินค้าไทยไปขายเพิ่มได้หรือไม่อย่างไรปรากฏว่า Walmart บอกมาแบบนี้ ต้องตรวจสอบคุณภาพย้อนกลับได้
อืม
ต้องมีการตรวจสอบย้อนกลับว่ามาจากที่ไหนวัตถุดิบอะไรเป็นส่วนประกอบและต้อง carbon free
อืม
เรื่องนี้ถ้าคุณทำได้เดี๋ยวเอามาขายเพิ่มได้เลย
อืมเป็นสิ่งสำคัญนะ
ต้องดูว่าจะมีสินค้าอะไรบ้างแต่เราน่าจะผลักดันในเรื่องของอาหารและเกษตรนะครับ ส่วน Walmart คืออะไรครับเป็นห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็มี 10,000 สาขาในสหรัฐเม็กซิโกแคนาดาจีนอินเดียบราซิลแล้วก็มีลูกจ้างหรือพนักงานมากกว่า2ล้านคนทั่วโลกกลายเป็นรายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อีกดีลหนึ่ง
ค่ะนอกเหนือจากนั้น ยังไปหารือเพิ่มเติมนะคะในการเชิญชวนค่ะ Google ได้ยังคุยต่อนะคะเพื่อให้มาลงทุนในไทยค่ะหารือกับบริษัทไว้ในการหารือเรื่องสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็แนวโน้มการลงทุนเพิ่มในไทยลงทุนแล้ว
ใช่
ลงทุนเพิ่มได้นะคะซึ่งสำหรับ Google เองเนี่ยค่ะเขาได้ดำเนินการในประเทศไทยมาแล้วเนี่ยจริงๆ13 ปีนะคะ13 ปีสนับสนุนให้เกิดการจ้างงานในประเทศมาแล้วเนี่ย 250,000 ตำแหน่งค่ะแล้วก็แน่นอนมีประโยชน์กับธุรกิจของประเทศไทยถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยเกินกว่า 4,300 ล้านดอลลาร์นะถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1.38 แสนล้าน 130,000 กว่า
เอาล่ะนะครับปิดท้ายกันที่ภาพนี้แล้วกันเอามาให้ดูเป็นการวิเคราะห์ของทางด้านสภาพัฒน์ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของนายโดนัลด์ทรัมป์จะมีอะไรต้องระมัดระวังบ้างนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องจับตาดูว่าทางด้านสหรัฐจะวางท่าทีอย่างไรในการออกมาลงทุนที่ไทยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางนโยบายอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ
ขึ้นภาษี
นะครับ เรื่องภาษีเรื่อง
จีนเนี่ยอาจจะ 60 นะคะทั่วๆไปเนี่ย 10-20% ยกเลิกหลักการปฏิบัติเยี่ยงชาติที่รับความอนุเคราะห์ยิ่งอันนี้ก็เป็น MFN หลักตรงนั้นนะคะโดยเฉพาะจีน
ใช่ครับแล้วก็ตัวการค้าระหว่างประเทศก็สหรัฐอาจจะมีการถอนความร่วมมือ
ถอนตัวจากความ ร่วมมือ
Indo-Pacific Economic Framework ก็ต้องรอดูนะครับส่วนภาษีเองก็ต้องมีเรื่องของการพูดถึงภาษีภายในประเทศเขาและการขึ้นภาษีระหว่างประเทศตรงนี้เอาเป็นภาพรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันว่ามีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าอาจจะยังไม่เกี่ยวกับจุดยืนของ OECD กับ BRICS ขนาดนั้นแต่หลักๆทรัมป์เขาจะเน้นไปที่เรื่องของ NATO ที่จะไม่ไปสนับสนุน NATO ต่อนะครับซึ่งตรงนี้แหละก็จะทำให้การลงทุนที่บอกไปตั้งแต่ต้นจากที่เราเปิดตัวเลขของการลงทุนจากจีนจากสหรัฐให้ดูว่าแนวโน้มเขามีการชะลอตัวลงก็อาจจะมีผลมาจากเรื่องเหล่านี้ที่ต้องรอดูความชัดเจนต้นปีหน้ารอทรัมป์เข้ามาสาบานตนเป็นประธานาธิบดีนะครับแล้วการค้าการขายไทยจะวางท่าทีอย่างไรก็ต้องจับตาต่อไป ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ